Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถรุ่นหนึ่งนะครับของแบรนด์ Ducati นะครับ คือ Streetfighter 848 นะครับ เป็น Streetfighter ในตำนานของเรานี่เองนะครับ ผมจะคลิปนี้ไม่ได้มารีวิวนะครับ ผมจะมาทำคลิปว่า สิบ จุดนะครับ ที่ผมชอบในเจ้า Streetfighter นะครับ ว่ามีจุดไหนบ้าง นี่เกิดจากความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาดูกันเลย อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งที่ผมชอบเลยนะครับ เพื่อนๆครับ คือตัวนี้ครับ ตัวล้อโปรอาร์มนะครับ โปรอาร์มนะครับ ถามว่าเป็นความชอบส่วนตัวไหม ผมชอบส่วนตัวนะ มันให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ มันเป็นการโชว์วงล้อนะครับ แล้วก็นี่ครับ มันมันเท่ครับอีกแบบนึงนะครับ ผมก็เลยเป็นผมยกให้เป็นอันดับที่หนึ่งที่ผมชอบนะครับ อันดับที่สองนะครับเพื่อนๆ คือ Streetfighter นะครับ ตัวรุ่นนี้ได้พัฒนานะครับ จากเครื่องที่เป็นอ่าพวก Monster เจ็ดเก้าห้า เก้าหก จะเป็นระบบ Air Cool ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ โดดเด่นสวยงามนะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าร้อนแล้วจะมีปัญหานะครับ รุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามจะเป็นชุด อ่า ตัวนี้ครับ โช้คหน้านะฮะ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า อ่า ตัว เจ็ดเก้าห้าเก้าหก สามารถปรับสปริงพวก rebound preload นี่ได้เปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมชอบยกเป็นอันดับที่สามเลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูอันดับต่อไปนะครับ อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่ก็อยู่ที่เรื่องของตัวนี้ครับ เรื่องของเฟรมนะครับ แต่ว่าโครงถักนะครับ มันให้อารมณ์เหมือนกับอ่าดูคาติที่มันเป็นตำนาน เหมือนพวกเจ็ดเก้าห้าเก้าหกจะเป็นแบบว่าโครงถักให้ความโดดเด่นสวยงามนะครับ โคตรว้าวเลยนะ ตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ เรามาดู อ่าข้อต่อไปนะครับ อันต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นปั๊มเบรกนะครับ ทางดูคาตินะครับ เขาให้เป็นปั๊มเบรกหน้าเป็น Brembo มาจากโรงงานเลยนะครับ ให้ความโดดเด่นสวยงามนะเฮ้ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นระบบ combine เบรกหรือเปล่านะ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ อ่า ต่อไปจะเป็นทรงของท่อนะครับ เพื่อนๆครับ ตัวนี้จะเป็นท่อที่ไม่ได้ฟูนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น slip-on เป็นท่อสวมมาครับ ใส่กับคอเดิมครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นคอเดิมของท่อชุดนี้ไหมครับ จะเป็นพาดขึ้นมา ให้ความโดดเด่นสวยงาม เพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่า สวยงามมากเลยนะครับ สุดจริงๆนะครับ มาดูอันดับต่อไปนะครับ คือหนีไม่พ้นเลยนะครับ คือเรื่องของเครื่องยนต์ L-Twin นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าสเปคจริงๆ เครื่องตัวนี้กี่ซีซีนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ยมันผมมองคล้ายๆกับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวกับ Hypermotard หรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ มาดูอันดับต่อไปนะครับ อันดับต่อไปนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ อันดับต่อไปที่ผมชอบจะเป็นโช้คหลังนะครับ โช้คหลังซึ่งจะวางจะบอกว่าแนวดิ่งเลยไหมก็ยังมีองศาเอียงเล็กน้อย มาพร้อมกับมีกระบอกตัวเขาเรียกว่าซับแรงกระแทกนะ เห็นแล้วมันดูพรีเมียมดูโดดเด่นดีนะครับ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าผมชอบนะ ชอบมากเลยนะครับ มันเท่ดีมันดูแบบว่ามีระดับนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบคือนี่ครับตัวชุดท้าย เพื่อนๆมองท้ายดู ท้ายมันดูทรงแบบว่าสปอร์ตมากเลยนะ ในยุคนั้นนะครับใครขี่ตัวเจ้า Streetfighter นี่ถือว่าหล่อมากนะครับ หล่อสุดๆนะ สุดยอดจริงๆครับท้ายเพื่อนๆดู มันให้แบบว่า เชิดๆโด่งๆนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบคือนี่ครับ รถค่อนข้างที่จะอ่ามองเผินๆมันจะไม่ใหญ่มากนะ มันจะกระชับนะ กระชับมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด อีกอย่างที่ผมชอบเหมือนกันก็คือตัวนี้ตัวนี้จะเป็นชุดเขาเรียกว่า เบมโบนะครับ เป็นชุดเบรกชุดคลัตช์นะครับ ตัวนี้ยังเป็นคลัตช์น้ำมันนะครับ คลัตช์น้ำมัน นะครับ ให้ความนิ่มนวลนะ มี เอ บี เอส หรือเปล่าตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อน ตัวนี้นะครับ อ่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ โอเคนะครับ สำหรับการจับอันดับนี้เกิดขึ้นจากความชอบส่วนตัวของผมเองนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ